สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ Lucky Unscrew เป็นแอปที่ถอดน็อตถอดสกรูแล้วก็สะสมคะแนนถอนเงินเข้า True Money Wallet ใครที่ยังไม่มีนะคะ แล้วอยากจะลองเล่นก็ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป แอปนี้เล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS ไม่สามารถเล่นได้ Lucky Unscrew เป็นแอปที่นุชรีวิวค่อนข้างบ่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าส่วนตัวนุชก็ชอบเล่นเกมนี้มันสนุกดี แต่ถ้าเราไม่ชอบเล่นเกมก็ รอเว็บอื่นหรือแอปอื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆ ส่วนการอัปเดตในคลิปนี้นุชจะมาอัปเดตการถอนเงินตรงนี้ การถอนเงินที่เป็น ธนบัตรสีเขียว ซึ่ง นุชพูดตลอดเลยว่า เอ้ยเขาไม่น่าจ่ายนะ เพราะว่ามันได้คะแนนง่ายเกินไป พอดีวันก่อนนู้นมีกดลองเล่นแล้ว เห็นว่ามันมียอดเงินพอที่จะถอนก็เลยทำการกดถอนดู ซึ่งยอดเงินที่ถอนใน Lucky Unscrew ยอดถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ 350 บาท เดี๋ยวให้ดูบันทึกการถอนตรงนี้ก่อน นี่นะคะ สถานะคือดำเนินการแล้ว นั่นหมายความว่า กดถอนแล้วได้รับเงินแล้ว เป็นตัวที่ หาคะแนนได้ค่อนข้างง่าย เล่นเกม แนะนำเพื่อน แล้วก็ทำภารกิจเพื่อที่จะรับ ธนบัตร คือเอาจริงๆอ่ะ ถ้าเราอยากจะได้คะแนนง่ายๆนะ นุชแนะนำให้ทำตัวตรงธนบัตรตรงเนี้ย เพราะว่าธนบัตรมันได้คะแนนค่อนข้างที่จะง่ายกว่า ได้เงินง่ายกว่า นะ ได้เงินง่ายกว่าด้วย แล้วก็ มันจ่ายจริง สาเหตุสำคัญก็คือมันจ่ายจริง ส่วนการถอนที่เป็นเหรียญทอง อันเนี้ยถอนให้ดูบ่อยแล้วก็ขออนุญาตไม่พูดถึงนะคะ ส่วนการเล่นเกมก็คือตรงนี้ เราก็กดเล่นเกมแล้วก็ถอนน็อตถอดสกรูเอา ส่วนเมนูอื่นๆก็ตามนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูใน Wallet นะคะว่ามันมียอดเงินเข้าจริงไหม ยอดถอนของ Lucky Unscrew 350 บาท นี่ค่ะ ได้ ฟรี ได้จริง มียอดเงินเข้าจาก Player Max ได้ฟรีนะคะ ก็ เท่ากับว่าแอปนี้นะ หรือแม้แต่แอปอื่นๆ เหรียญทองก็ได้ ธนบัตรก็ถอนได้ พลาด เพราะว่า ก็ยอมรับอ่ะก็ยอมรับว่าด้วยความผิดพลาดของตัวเองคิดตลอดเลยว่าเฮ้ยมันได้เงินง่ายเกินไปมันไม่น่าจะจ่ายก็ ตามนี้ค่ะเขาจ่ายจริงนะคะสำหรับตัวนี้ใครยังไม่มีนะคะลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะแอปนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะเล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นใครใช้ iOS ไม่สามารถเล่นได้ส่วนการถอนเงิน จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะถอนให้ดูนะคะว่าเขาถอนกันยังไง การถอนเงินเราก็กดเข้าไป ยอดเงินที่ถอนขั้นต่ำก็คือ350สูงสุดในการถอนก็คือ 1,400 บาทวิธีการถอนก็คือให้เรากดจำนวนที่เราอยากจะถอน ส่วนยอดเงินของเราจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้บันทึกการถอนเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนี่นะบันทึกการถอน โอเคเสร็จแล้วกดที่ถอนเงิน ตรงนี้ พอเรากดที่ถอนเงินเขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ใส่ชื่อใส่นามสกุลนะคะ เราใส่เสร็จเรากดที่คำว่าส่ง ยืนยันอีกรอบหนึ่ง ยินดีด้วยเงินจะเข้าภายใน 24 ชั่วโมง อันนี้เราถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูบันทึกการถอนอีกรอบหนึ่ง นี่สถานะคือรอการดำเนินการ อันนี้คือการถอนเงินของเขาจะเป็นแบบนี้ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้าส่วนการเล่นเกมก็ขออนุญาตไปเล่นให้ดูนะคะเพราะว่าคลิปก่อนหน้านู้นก็ เคยเล่นให้ดูไปแล้วแอปนี้ไม่มีอะไรยากค่ะเพียงแค่เล่นเกมถอนน็อตถอดสกรูสะสมเหรียญทองสะสมธนบัตรแล้วก็ค่อยกดถอนเงินใครที่ยังไม่มีนะคะแล้วสนใจลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปส่วนใครที่ชอบถามว่า มันได้จริงไหมพี่ ก็ทำให้ดูไปแล้วนะคะว่ามันเป็นยังไงรีวิวไปแล้วหาข้อมูลให้แล้วก็ ตัดสินใจเอาเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่เรานะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะใครชอบฝากกดติดตามไว้นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันคลิปนี้ก็หมดแล้วแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ